สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ อันนี้ ลูกค้าแจ้งมาเปลี่ยนสลักคอม้านะครับ เป็น Isuzu นะครับ หกล้อใหญ่นะครับ หกล้อเท่าเทียบเท่าสิบล้อ หกล้ออะไรนะ เห็นแบบ สองร้อยสี่สิบแรง ครับจะเป็นช่วงล่างด้านหน้านะครับ เป็นตัวเดียวกับของสิบล้อนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าแจ้งมาให้ ให้มาเปลี่ยนสลักคอม้านะครับผม แล้วก็ สลักแหนบ ด้วยนะครับ มีกินยางอยู่นะครับ เห็นบอกเปลี่ยนคันยักษ์คันส่งมาประมาณปีหนึ่งแล้วก็มีอาการกินยางอยู่เล็กๆนะครับ ก็เลยเดาว่าอาจจะไม่ใช่เป็นที่สลักอ่า คันชักคันส่งนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนมาเป็นปี ถ้ากินยางจริงๆกินหมดแล้ว ก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะ สลักแหนบก็จะมีผลนะครับ สลักแหนบก็จะมีผลนะครับ ถ้าถ้าเริ่มหลวมนะครับ หรือหลวมเยอะขึ้นมันก็ค่อยๆกินทีละน้อย หรือเป็นไปได้ที่ คันชักคันส่ง ตั้งมาไม่ตรงเป๊ะก็ได้นะครับ ว่าอาจจะเป็นไปได้ แต่เป็นปีแล้วมันก็ น่าจะ ไปเยอะนะครับ อันนี้ก็ถอด ช่วงกำลังถอดอยู่นะครับ รื้ออยู่ นะครับ กำลังถอดเอาล้อออกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็คือข้างนี้ออกเรียบร้อยนะครับ เตรียม ตีละ บางคัน ตัวสลักนี้ครับ ยากก็ยากจริงนะตัวคันนี้ไม่ไม่มากนะครับ ยัง ตึงๆครับตี สลัก เสียแหละ แต่ว่า ไม่รอด ยังไงพวกนี้มันมีชุดเปลี่ยนของมันอยู่แล้วนะ คลายเบรกยัง ตอนนี้ตีบูทออกนะครับ ตัวบนเนี่ยบูทมันจะเป็นไอ้ไม่ใช่ตัวบน อันนี้ตัวล่าง ฝั่งนี้คือฝั่งล่างนะครับ ที่ตีลงก่อน มันจะใช้เป็น ลูกปืนสองตับบางครับ มันจะบางกว่า มันจะมีลูกปืนตับหนา ก็คือยาว เรียกไงครับลูกปืนยาวกับลูกปืนสั้น อ่าอันนั้นก็จะยาวหน่อยครับ และอีกคู่คู่ข้างล่างจะเป็นตัวสั้น ครับ เพราะว่าด้านล่างบ่ามันจะกว้างกว่า แล้วมันจะต้องมีร่องจระบีนะครับ ตีต้องตีให้ดีนะครับ ไม่งั้น จมเกินไปก็ไม่ได้ ตื้นเกินไปก็ไม่ได้อุดรูจระบี กลายเป็นว่าจระบี ใส่ไม่ได้ จระบีอัดไม่เข้าไม่ใช่ใส่ไม่ได้ครับอัดจระบีตัวล่างอัดไม่เข้านะครับตัวบนไม่มีปัญหามันอัดจากฝาแล้วก็ดันลงรูตรงกลางของตัวแกนแกนสลักคอม้านะครับพอดันเสร็จปั๊บมันก็ ไป ออกด้านข้างดันไปที่ตัวลูกปืนอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เดี๋ยว ทำความสะอาดคร่าวๆบ้างบ้างไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเตรียมชุดประกอบนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกทีนึงก่อนประกอบนะครับแล้วก็เช็ค มาตรฐานบ่า โอเค นิดหน่อยเดี๋ยวเกียร์แต่งนิดเดียว นิดเดียวครับนิดเดียว แทบจะไม่มีนะเนี่ย ถือว่าดีครับ ก็ยังไม่หลวมมากนะครับแค่แบบ นิดๆคอนคอนหน่อยๆนะครับ ลูกพี่ให้ เปลี่ยนเลยนะครับ สองข้างแล้วก็ สลักแหนบ ไปดูอีกข้างครับ กำลังตีบูทออกเหมือนกัน ข้างนี้มันจะมี คันชักคันส่งคาอยู่นะครับมันก็เลยจะยากกว่านิดหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่จำเป็นต้องไปตีออกอันไหนที่ ไม่ได้อยากไปตีออกเพราะอะไรเพราะว่าตีออกแล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่ ใส่เข้าใส่ออกบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีครับแล้วมันถอดยากด้วย เรื่องของเรื่องคือถอดยากครับพวกนี้ ตีต้องตีให้ออก แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะครับแต่ว่าไม่อยากไป ไม่จำเป็นอะไรก็ บางส่วนที่มันไม่ มันติดแน่นอยู่ไม่อยากไปถอดก็คือยังไม่ถอดครับเพราะถ้าถอดแล้วถอดเข้าถอดออกบ่อยๆอาจจะมีปัญหากับเกลียวกับอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ระมัดระวัง ป่าตัวนี้ป่าตัวนี้โอ้ตัวนี้สวย ป่าสวย โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยน ไปเลยทีเดียว สองข้างนะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้คือแต่งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ทำความสะอาดบ้างละ เป็นรอย เป็นรอยนิดนิดหน่อยครับก็เลยจัดการเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวจะใส่ประกอบซีลกับอ่าพวก ลูกปืนนะครับซีลก็อยู่ตรงกลางนะครับตัวบน เดี๋ยวฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ แต่งเรียบร้อยแล้ว รูสลักนะครับ แต่งปากแต่งขอบอ๋อนี่ขอบนี้ยังไม่แต่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่างก็มาแต่งนิดนึงข้างล่างก็เป็น
ใส่ใส่เดี๋ยวแป๊บนึงใส่ที่หลัง
นิดเดียว เหมือนกันครับสภาพยังค่อนข้างจะเรียกว่า เจ็ดแปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะว่า น้อยมากก็ไม่ได้น้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ยังโอเคระดับหนึ่งเลย แต่ก็ เพื่อความสบายใจครับมันหลวมนิดๆ จะรอให้มันเสียเลยก็กระไรอยู่นะครับผม ของเดิมใส่ไปแล้วแผ่นนะครับ หมายถึงว่ามันจะมีแผ่นหนา แผ่น standard แผ่นหนึ่งแล้วก็แผ่น shim บางอยู่แผ่นหนึ่งนะครับ ช่างเลยครับว่าเมื่อกี้ลอง standard เข้าไปค่อนข้างหลวม อาจจะต้องใส่อย่างน้อยสองแผ่นเสริมนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูครับ ว่ายังไงฝั่งนี้ก็เป็นรอยครับ เหมือนกันเลย นึกว่าจะไม่เยอะ กินเนื้อลงไปจมบ่าเหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะต้องเสริมเหมือนกัน ตัวบ่าลูกปืนก็มีรอยจมครับ เหมือนกันเลย อืม นึกว่าจะไม่เยอะเนาะ พอดูจากความหนืดของตัวลูกปืนคอม้าตอนแรกที่ถอดออกมา มันก็หลวมแบบ น้อยๆน้อยน้อยน้อยมากครับ ตอนนี้ก็เจียแต่งทำความสะอาด แล้วก็ ตรงปากขอบที่มันเป็น เขาเรียกว่า เราเจียขอบบ่าที่ มันนูนมันไม่เรียกนูนนะ เพราะว่าตัวแหวนเนี่ยมันกัดบ่ามันจนจมมันจม พอกัดบ่าจมเราก็ต้องเจียปากแหวนให้มัน ที่มันอยู่เป็น standard เดิมเนี่ย กดมันลงมาเพื่อเราจะใส่ใส่แหวนให้มันเต็มหน้า ไม่งั้นเวลาใส่แหวนก็ใส่ยาก พอเข้าที่แล้วมันก็จะหลวม จะพูดก็เหมือนสลักแหนบครับ พวกงานพวกนี้ คอม้าเป็นอะไรที่ต้องใช้ ใช้เวลาเขาหน่อย ต้องละเอียดเขานิดนึงครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ใส่แล้วมันมันใส่ ใส่ให้มันดีอ่ะ ใส่ให้มันแน่นอ่ะ มันใส่ยาก แต่ใส่ให้มันเสร็จอ่ะ มันใส่ง่าย ใครก็ทำได้ครับ ขอให้ถอดออกเถอะ มามามา ใส่ไม่ตรง แล้วก็ใส่สลักไม่เข้า เข้าก็โผล่ครับโผล่ แต่ มันไปไม่สุด ไม่รู้เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ ติดครับ ติด มันเข้าแต่มันเข้าไม่สุด พอเข้าไม่สุดมันก็มีปัญหาว่า ขันเกลียวได้ ของช่างขันเกลียวได้ครับ แต่ขันไม่สุด เดี๋ยวก็ลอง ลองดูอีกตัวหนึ่ง บิด พยายามบิดช่วยมันละ ตอนนี้น่าจะช่วยได้เยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้มันโผล่แค่ เส้นหนึ่ง นี่ครับ ถึงว่า ถึงว่า ใส่สลักคอม้าครับ ต้องใส่ให้ตรงทุกอย่าง พลาดไม่ได้จริงๆ เผลอไม่ได้ พลาดไม่ได้ เข้าได้น้อย ขันไม่ได้ครับ ล็อกไม่อยู่ แต่จริงๆมันก็ไม่หลุดไปไหนนะ <laughs> หลุดยากนะครับ แต่ มันไม่ดีไม่สบายใจก็เลย ถอดทิ้งเลยครับ เปลี่ยนตัวใหม่ เอาตัวใหม่อีกตัวนึงครับ มาใส่เข้าได้เยอะเลย ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ปกติพวกนี้มันจะต้องโผล่ประมาณสัก เอ่อ จาก จากตัว ตัวหน้าที่มันจะโผล่ครับ อย่างน้อยประมาณสักสองเซน ครับ เพื่อขัดสลักได้เต็มปากพอสมควรนะครับ แต่บางคันถ้ามันตรงเลย หรือว่ามันพอดีมันหลวมนิดๆ มันก็จะโผล่ได้ถึงนู่นเลยสามเซนกว่า ครับ อย่างนี้โผล่สองเซนกว่า ได้ครับสบาย ล็อกเหลือๆ ตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะบีแล้วก็ปิดฝานะครับ เอ่อ เปลี่ยนสลักแหนบด้วยนะครับ ลืมถ่ายเลย ทำจนเสร็จแล้ว ตุ๊กตาเป็นรูปไข่นะครับผม เป็นแบบว่า คือของเดิมเนี่ย ไม่รู้มองเห็นไหม คือของเดิมนะครับ จะเป็นเขาเรียก อ่า น่าจะ เปลี่ยนมาแล้วอ่ะ เปลี่ยนมาแล้วรอบนึงนะครับ แต่ไม่นานเท่าไหร่สักปีสองปีไม่เกินเนี้ย แล้วตัวบูทนะครับ มันมีสึกแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังไม่สึกจมมากนะครับ เข้าแต่มันเข้ารูปเข้ารอยของไอ้ตัวนี้แล้วล่ะ มันจะรู มันจะดูไม่กลมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว หาอะไรมาใส่ดู สักครู่ เนี่ยครับ รูเบลอเลย เป็นทั้งสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งติดเข้ารอย เข้ารอยของไอ้นี่มัน อ่า ติดนะครับ ตัวตีตีไม่ออกครับ เป็นเหมือนกันเนี่ย แล้วมัน ติดเอาไม่ออก ตีบูทไม่ได้ไม่ออก เจาะกันแล้วผ่ากันแล้วยังไม่หลุดนะครับ ก็เลย แจ้งลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนไปเลย ตรงนี้ไม่เจาะเสียเวลา ครับ ตรงเต็งตัวใหม่ครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะอัดลูกอ่าอัดจระบีให้ลูกค้านะครับผม คันนี้นะครับเป็นหกล้อใหญ่นะครับ หกล้อใหญ่ช่วงล่าง ตัวหน้าตัวเดียวกันกับสิบล้อนะครับของนี้อย่างนี้ช่างทำอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราตั้ง ลูกปืนล้อนะครับแล้วก็ตั้งเบรกให้ลูกค้านะครับให้เหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็นอันจบ นะครับก็ประกอบบังโคลน ขาบังโคลนนะครับ ก็เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้วันนี้นะครับมาอยู่ บางขุนเทียนนะครับ ซอยวัดแสมดำ ข้างในนะครับ เกือบถึงสะพานแล้ว อยู่ในโกดังนะครับสบายเลยไม่โดนแดดแต่มองไม่ค่อยเห็นครับมืด โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ